กล้องเรือธงตัวใหม่ล่าสุดค่ะ Insta สามหกศูนย์ X ห้า เจ้าตัว X ห้า ตัวนี้ค่ะ รองรับการถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ แปด เค สามสิบ เฟรมนะคะ ซึ่งเท่ากับรุ่นก่อน แต่สิ่งที่เขาเนี่ยพัฒนามานะคะ ก็คือการถ่ายวิดีโอ ห้าจุดเจ็ด เค หกสิบ frame rate ค่ะ และมี Active เอช ดี อาร์ นะคะ ที่รองรับการถ่ายนอกจากนี้นะคะ ยังสามารถบันทึกวิดีโอ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้ ก็ยังมาพร้อมโหมดใหม่อย่าง Pure Video ค่ะ ที่เขาเนี่ยนะคะ เหมาะกับการถ่ายในที่แสงน้อย ทำให้เวลาเราถ่ายเนี่ยนะคะ เขาจะจัดการเรื่อง noise หรือว่าเพิ่มความสว่างได้ดียิ่งขึ้นค่ะ และเขาเนี่ยนะคะ ก็ยังมีโหมดพิเศษค่ะ Insta Frame นั่นเองค่ะ Insta Frame นะคะ เขาจะทำการบันทึกวิดีโอมาให้ สอง แบบค่ะ ก็คือเป็นแบบธรรมดา แล้วก็แบบ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เราสามารถบันทึกได้ด้วยความละเอียดสูงสุดถึง ห้าจุดเจ็ด เค เลยทีเดียวค่ะ หรือว่าจะเป็น Full เอช ดี ก็ได้นะคะทุกคน สามารถตั้งค่าวิดีโอของเราค่ะ ให้เป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ หรือจะปรับเปลี่ยนมุมมองเนี่ย ก็สามารถทำได้จบภายในกล้องตัวเดียวเลยนะคะ